เอ้ย
พ่อต้องมาได้เข้าไปกิบก่อนมันก็ไม่ได้เข้าเป้าเรื่องนะเข้าไปกิบอะ
แหมไม่เข้าเรื่อง เปาเรื่อง โถยิงอยู่ประจำ
เวลาแข่งขันมันก็ต้องรอมร้านพิเศษแล้วพอ
อ๋อเวลาแข่งขันหล่นลัดเนี่ย
ใจ
เนี่ยโพสต์มันคำโพสต์ของคน โอ้
อิว
บ่าพอเข้าไปอาจจะทุบก็ได้เก็บ
มันน้อยอยู่ตรงนี้ชัด
ดูตะครบด้วยว่าดูตะครบ
ติดขี้หมู
โอ้โอ้ตั้งใจตั้งใจ
ๆโอ้
เออ
ว้าว
ยิงไม่แข้งยิงโคตรดี
เดี๋ยว
อย่าทำลายสมาธิคนอื่น โอ้โห อดข้าวแน่ตะขบ
อดแน่
<laughs> เอาเก็บกินเกือบคาดแล้ว
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวสถานไปกิบอาจจะโดนกำแพงก็ได้
มันก็ไม่เกี่ยว
มันจะลงกำแพงในตรงไหนวะ
ไอ้ต้องมายิ้ม
ทำไมไป
โอ้ ฮ่า ปอดเวที
แม่ไม่ต้องเยี่ยม
โอ้เก็บกินคาดไปแล้วค่ะ
กี้ยังไม่เหลือกี่ทุน
ไม่ทู่แต่รู้ดูอะ ถึงมันจะหลอมเรื่องก็
ขี้เกียจหลง
ยิ้ม ยิงคนเดียวยิงโคตรดีพอยิงแข่งขันยิง
ไม่ ยกเว้นกิ๊บ
ไอแพนด้าไม่แด
พ่ออย่าพูดถึงแพนด้านะพ่อ ได้ยินไหมพ่อมั่งมีบุญคุณ
โอ้ย
ว้าวเสียงอะไร
กลัวไม่ขอบ
เกมท้อ
กลัวไม่ขอบ
เกมท้อแท้พ่อ
ต้องมีนัดล้างตาไม่ขอบ หรือไม่กล้าแล้วครับ
ดีเจหนังเช็ดน้ำตาก่อนดีเขา
พ่อแมงงัว
โอ้ยโอ้ยข่าวเลยข่าวเลยเว้ย
แมงงัวฉันจะพูดมา
โอ้ยโอ้ย รู้ต่อรู้ คลิปกินข้าวแล้วตอนนี้ โอ้ย
กระโดดอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ขวางเว้ย
ตามใจอยู่ขวาไปอยู่ขวาแต่ไปกระจายเว้ย
ดูสิ
โอ้ยน่าสงสารน่าสงสารแต่ขอบน้อย
พ่อมันเขานะพ่อ ถ้าเกิดหนูต้องถ่ายกันโดนกลางเปาเป๊ะๆนี่ให้เกมใช่ไหม
โอ้ย ให้รู้พังก็ไม่หวาลูก โอ้ยไม่ลุดกลมโอ้ย
โอ้ยสู้คือ ไม่รุดกลุ่มแต่ไม่เข้า
โด่งอยู่
โอ้ยไม่ลุดกลมเว้ยโอ้ย ใช่ พอให้โอกาสแก้มือได้นะแต่ครับ บอกแล้วคนเราอะ อย่าโม้
ยังไม่ได้โมสักคำที่ ยึดไส้หลายเกม
โอ้ยเป้าเดียวกันนัดต่อนัด โอ้โห
เกมน่าจะไม่หลับพอแล้วแหละ
เอา
เกมก็พอแล้วน่าจะยึดดักกันได้เลย
คนรู้ต้องมีเลือดนักสู้สิลูก
สู้เลย ตบไปเลย
มือสั่นมือสั่น
เกมอีกกิฟตกไปเลย
โอ้ ย <laughs> กิบมาดูกิบ โอ้ย
พ่ออย่าท้ายสิพ่อ
โอ้ยต้องท้ายรอบนี้ต้องท้ายโอ้ย จางดักขัน ยิงแบบแมนๆคนเดียว
เดี๋ยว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  ทำไมคนกิฟที่แบบนั้น
ทำไมจากผีกิฟแพนด้าเกมกลายเป็นแพนด้าเลย
เฮ้ยแต่อย่างน้อยกิ๊บเฮ้ยเนี่ยดูกลุ่มหลูอย่าเพิ่งดึง
พ่อ
ดูกลุ่มหลูถึงคอกิ๊บจะไม่เข้าเรื่องอะอย่างน้อยก็มีเข้าเรื่องหลูนึงลูก
ในเรื่อง
นี่ไงเรื่องนี้
เรื่อง
นี่โอ้ my god
นี่เห็นเปล่าเรื่องหลูนี้เนี่ยหลูนี้เรื่องฮะ
กิฟภูมิใจ
ซึ่งดูคอยตะคบมัน
อย่านะ
มีสู้อีไฟไหมอีไฟไหม อีไฟไหม
ก็อีกไปก็รัก
พนันอะไรดีรอบนี้
มองไกลๆมันสวยจังเลย
โค้กไหมโค้กไหมโค้กขวด2 ลิตร
แกไม่มีตังค์แล้ว
ให้ยืมก่อน
พี่กิ๊บ อะไรพี่กิ๊บแผล
เอาก็สู้ไหมเก็บสู้ไหม
ดูค่ะ
เอา โอเคนะ เดี๋ยวไฟที่ซองมาดูไฟที่ซองกันแมตที่ซองนะรอบนี้ไม่เอาโค้กนะเอาเป๊ปซี่ขวด2 ลิตรนะ โอเคไหมรักสู้
โอเค พอไม่ต้องได้แกแหละ
ตรงท้ายแล้วเป็นหลักฐานชั้นดีว่า เอาใครเหลิม
เก็บ
เอา คนละตั้ง8หลู
เฮ้ยจะฮัดชิว ฮัดชิว
อย่าทำอะไรแบบนั้นนะ
เอาไปดีกว่าพอสงสารหลูพออ้อยขึงหนึ่งสำหรับคนแพ้
ถ้าเกิดว่าแกมาคนแพ้พอเอาให้แกมขึงนึ่งถ้าแกเป็นคนแพ้พอให้มันสื่อส่งขวด
ก็ให้ ไม่อย่าทำลายจิตใจถึงขนาดนั้น แกมั่นใจขนาดไหนว่าเก็บแผลนู่นดูดิ
โอ้เหมียวจะยิงไม่ยิง
ไป ดูสิขบ
จะยิงไม่ยิง
สู้เปล่าสู้เปล่า
กิ๊บทำเป็นหวายังจะกลัวผีกิ๊บได้ไหม
เออเอาสิเอาสิ
ตามเมื่อกี้ไม่นับตัวพ่อ
แต่เมื่อกี้มันแพ้ไปแล้วแต่เมื่อกี้มันอดข้าว ให้มันมีโอกาสได้กินเป๊ปซี่แสนข้าวมั้งลูก
โอเคค่ะ
เออ โอ้ยท่าสวย
เกมเฉียวโอ้
โอ้
เอาสิเอาสิเอาสิรุดไปแล้ว
สติ๊กเกอร์มันไปแล้ว
ไปสิพี่กิ๊ฟ
เอา
ดูเลยใช่ใครชนะนี่หนัดเดียวนี่
ไปติดก้อนนั่นไปติดเปล่าไม่ไป
เดียวบาเลยมันไม่ใช่ทูสติ๊กเกอร์
เออสติ๊กเกอร์รุ่นแล้วนะเดียวจบเลยนะ
จบเพื่อว่ามันยิงคนละแปดรู้ไปติดสติ๊กเกอร์ไหม เอาเป็นว่าลูกนี้คอแกมทูสติ๊กเกอร์ถ้าทูมันตรง ไม่ได้ทูโอ้ย
เลยนะทำไมทุกคนต้อง ลุมกันกลั่นแกล้งกันเลย
ไม่ได้ทูหยิบสติ๊กเกอร์มา ถ้าทูมันก็ต้องหลูมันปักสติ๊กเกอร์สิ
แบะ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 
โอ้
เหลี่ยมพอมันเหลี่ยม
เอาเป็นว่าซองนัดนี้ซัมเมอร์กันจบ
จะเมื่ออะไรกันยุไกลก็เยอะเลย
สติ๊กเกอร์มันติดไม่แน่น
เพราะ
พอมันติดไม่แน่นปุ๊บถึงมันก็ทำให้มันเด้งอ๋อเอาตรงนี้ดีกว่าขนาดเอาตรงนี้น่า เนี่ยพอกดนั่นแหละ
ทอดทอดทอด
เอาไม่นับทอดทอดทอดเอาไหม
ไม่หนักวะ
พอไม่ได้เข้าข้างคลิปมัน
หายแต่วันสุกตาฉังมันจะเอียง
โอ้ย
เอียงหมาเอียงสุดๆเลยด้วย
เปรียบเทียบนัดโตนัดตะครบยิงเก่งว่าเยอะ แต่คำว่ายิงเก่งกับความพยายามมันแตกต่างกัน
ใช่ใช่ใช่
อีนี่พยายามเหรอพ่อ
ป่า คิดไม่รัก
เอานั่นสินี้เอาจริงนะ ใครที่อดข้าวไปก็กินแต่เป๊ปซี่ไปแล้วกัน
เชื่อแม่จะไม่ปล่อยให้แกมออกข้าว
เอาไปเลย
โอ้
พ่อ มันช่างแปลกประหลาด
เอาสิครอบเอาสิครอบโอ้โห ขอกิฟ มันทุบเอาลูก
กิ๊บก็ไม่ถึงเรื่องกัน
ทุนายจะทุ เดี๋ยวค่อยคุย โอ้ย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 
ไม่ยอมหมูแก้ม
โอ้ย
เก็บเงียบมันก็ได้
โอ้ย ตอนนี้ จากความสนุกเริ่มมาเป็นหงุดหงิดแล้วครับ
ไม่ใช่กิ๊บว่าแกมันงดงี้กิ๊บก็เลยเงียบ
<laughs> รู้ต้องเข้าใจแล้วความกดดันมันตก นี่แค่แข่งกันสนุกสนุก ยังกดดันเลย โอ้ยมันเริ่มเอาจริงแล้ว มันเริ่มตั้งใจ
โอ้ยชัตรา
โอ้ กิฟอย่าทำมือแบบเป็นสันนิบาต
โอ้ Oh no.
มันไม่เถอะมันไม่เถอะมันต้องเป็นสันนิบาต
โอ้ย อย่าทำเป็นสันนิบาตไม่เอา
ลักษณะเฉพาะตัวไงพ่อ
นอกจากให้เหมือนอะครบมัน
เนี่ยน่าเกลียด
โอ้ยครบเริ่มมาครบเริ่มมา
ทำไมลูกแกมันเอียงแบบนั้นนะ
เอ้า พอจะรู้แล้วรู้คนเล้ง โอ้ย
ขอเป็นสันนิบาตหนึ่งวันเลย
ถนัดนี่เกมชนะ มันต้องมีนัด สุดท้ายแล้วลูก
เหมือนสุดท้าย
แต่โอกาสชนะมันช่างริบรี่เหลือเกิน เฮ้ยแต่มันก็ไม่แน่เว้ยมันเริ่มคลาวมาแล้วเว้ย
ส่วนกิ๊บออกแทน
โอ้ยตายแล้ว ฮ่า
ให้ความหวังไงอะแก ชมินาวาฮิโนกิ ไปลองเหอะแกม
ลอยมาจากถิ่นญี่ปุ่นเอเชีย
พอยิงได้เลยลองเพลงออกก็หวนนะ
เก็บ ช่างมันมันไม่ยากสิบสี่ลูก ฮะ ต้องมีนัดหลังตาแล้ว
กิ๊บอะอันนี้กิ๊บก็ชนะเลย
มันเดี๋ยวมีรอยยิ้มมุมป๋าแล้วลูก
กิ๊บเกลียดเกมอะ
มันเดี๋ยวมีรอยยิ้มมุมป๋าแล้วลูก
โอ้
โอ้
โอ้ ได้ไงมาผิดคิว
นึกถึงแกมเมื่อกี้ที่สั่งให้กิ๊บเหนียวไปเลย
เราเอามือใช่ไหม
ใช่
อันนี้เอามือเหรอ
เออ
มันเป็นผักกรุณาอย่างยิงเลย
อย่างหญิงไม่ใช่อย่างยิง
กิ๊กก็คือทำให้มันแปลกๆ
เดี๋ยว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  อย่างยิ่งโอ้ ได้ยินเสียงไหมพี่
ได้ยินแล้วแก้ม
เดี๋ยวพ่อ
รอยยิ้มเพิ่งมีแล้วถ้ายิงไม่ออกเมื่อกี้นะรอยยิ้มจะสู้ไหม
จัดไหมพ่อ
ไปไปไป รีบไปดูคนเก่ง
เออไปดูคนเก่งมันไป เฮ้ยรู้ต่อรู้ว่าพอว่ากิ๊บยังชนะอยู่นะ
ทำไมเมื่อกี้มองไกลมันสวย อะไรแวะ
โอ้ยแต่ครอบ
พ่อ
กิ๊บยังกินอยู่นะ
ทำไมอะพี่
เอาดูสามดูสุดท้ายก่อนเนาะนี่ของใคร
ของเกมก็กิฟ
เอานี่ที่ว่าใกล้เคียงกัน
อุ้ยของเกม
เอากิ๊บไอ้แกมชนะเว้ย
ว้าว
อุ้ยอุ้ย
เออไอ้แกมมันชนะแล้วนะ
ที่เกมชนะละ
ไฟสุดท้ายแล้วกัน
เก็บสิ
ไม่เป็นไรกิ๊บไม่ให้มันกินข้าวแน่นอน
เอาพันนี้แล้วกันเนี่ยไฟสุดท้ายเนี่ยคนเอาคนในแพรรวบยอดไปสั่งอดข้าวสั่งซื้อเป๊ปซี่เหลือง
อีไปเก็บเธอได้เอาทองซองอย่างแน่นอน
เอาเปา
อ้าว
เอาสู้แน่นะ เก็บมันใจเปล่าลูก
มันใจพ่อ พอคนที่เดิมขี้โมเนี่ยมักจะยิงใส่ทุริตมา
ฉันขี้โม้ตรงไหนหรอฉันพูดความจริง
เมื่อกี้มันก็ยังขี้โมอยู่เลย
ลูกมันถึงมีรอยยิ้มแบบเยาะเย้ยในใจแล้วด้วยลูก
เกี่ยว เราไม่ต้องยิงธนูแหละแกเรามาต่อยกันเลย
มันทุเรศมาก
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
กูเตะทางขูเลยแล้ว
เอาไว้อะวะ
บอลแหละ
หนูกล้าเป็นหนักมวยนี่ค่ะ
พอลกสนับสนุนโหลสิพ่อ
มาดิแกม
ซึ่งพอเคยสอนหรือว่าพื้
สตรีทไฟเตอร์อะพอ
มาตั้งแต่รอด
บอกไงได้เหรอพี่น้องแค่ขั้นกันได้
รู้จักปะ ขอชอบเล่น
โอ้ย
Street Fighter ไม่ใช่
เอา เรียบเรียงกันไปแข่งไฟสุดท้ายเลยพอหิวข้าวแล้ว
พี่แกหิวข่าว
พอจะไปหนังให้อีกคนนึงหนังดูปาก
เดี๋ยวจะมีคนนึงไม่ได้กินข้าว
คนคนนั้นชื่อเกม
เฮ้
โนวาชื่อนี้